ไปไป ไปตรวจฟาร์ม เออ เยี่ยม ไปตรวจพี่ไปตรวจพี่ อ่าไปตรวจไปตรวจตรวจของนี้ตรวจของนี้ โอเคก็ ความเรียบร้อยก็ ไปไปไปมาพี่ไป ไปของนี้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  ของนี้ก่อนเออโอเคก็ เรียบร้อยก็มาดู เอาดิดิ นะมามามาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ของพี่ของพี่ ไปไปไปของนี้ของนี้มาดู โอเคก็ โอเคมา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  มามามา เดี๋ยวเราโอเคมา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  มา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  อืมโอเค เรียบร้อย ตรวจความเรียบร้อย เจ้าของคอกเนี่ยเจ้าของฟาร์ม อ่าโอเคไหม โอเคไหมตรวจความเรียบร้อยสิ โอ้เพราะปะของกินนี่ปะดู <laughs> บ่ไหวแล้วนี่เออ เอาดู โอ้ ถ้าจะหิวนี่แต่ อืม ถ้าจะหิวก็ได้ สงสัยจะหิวครับ